สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะมาพบกับแนวทางตำลาว ครับสี่สำนักครับพี่น้องครับผมสี่สำนักเด็ดครับเด็ดจังใดลองไปรับชมรับฟังนำกันเด้อครับผมครับ ตัวเลขของเพิ่นมาแต่ คนละเซียนคนละสำนักคนละทิศและทางแต่ว่า ชนกันครับพี่น้องเนาะมาเบิ่งใส่กันแล้วชนกันครับสี่สำนักนี้บ่ว่าจะเป็นอาจารย์สุเมธครับผมอาจารย์สุเมธงวดว่างหันเพิ่นให้ วิ่งบนล่าง7ตัวเดียวครับผมครับแล้วก็ เลขของพ่อเซียนหนองคายครับพี่น้องเนาะ ครับพ่อเซียนหนองคายแล้วก็พ่อหรือว่าอาจารย์จิตรวีรศักดิ์ครับผมสำนักที่3อีกหนึ่งสำนักเพิ่นโทรมาหามื้อเช้านี่ครับผมเพิ่นว่าเลขเล่าเพิ่นเข้าดีครับก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้พี่น้อง FC ครับนำเชียร์เห็นว่าเป็นเลขบ่หลายคูเด้อครับพี่น้องครับชัดเจนพร้อม บนเป็นบนล่างเป็นล่างก็เลยเอามาลงเป็นสำนักที่4ครับ แต่ว่าที่ความ น่าสนใจคือว่าเลขของเพิ่นทั้ง4สำนัก มีตัวเลขชนกันครับพี่น้องเนาะ จะไปตรงกับแนวทางที่จะออกเล่าบ่ครับผมก็ขอให้มาเป็น เลขที่ออกในงวดวันที่1กันยายน68ครับพี่น้องเนาะเอาลองไป พิจารณาเบื้องน้ำกันก่อน4สำนักครับผมก่อนที่จะไปร่วมเซียนชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่งมื้ออื่นครับพี่น้องครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตำเล่าร่วมเซียน4สำนักในคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมครับ ไปรับชมรับฟังแนวทางตำเล่ากันเลยครับเอาครับพี่น้องครับผมครับตำเล่าคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะอาจารย์สุเมธว่าหันวิ่งตัวเดียว7ครับผมวิ่งตัวเดียว7ครับก็คือมา76ได้ครับพี่น้อง อาจารย์สุเมธเพิ่นให้75แต้มเดียวครับผม เอาคลิปนี้ครับผมมาแล้วครับผม1กันยายน68ตำเล่าออกหลังเลขไทยเด้อครับพี่น้องครับ เพิ่นคำนวณให้มาก่อนครับผมหลายเซียนอยู่ สำหรับแนวทางเล่าครับพี่น้องเนาะอาจารย์สุเมธให้วิ่งบนล่าง0ครับผม วิ่งบนล่าง0 2ตัวบนล่าง02 08 01 09ครับผม เน้นไปที่02และ08ครับ0ตัวเดียว ตำลาวเซียนหนองคายครับผมครับ งวดนี้เด่นบนล่าง8กับ7ครับน้ำเชื่อว่าจังใดอย่าเผอิญบ่
งวดนี้เข้าแท้
งวดนี้มาแท้เพิ่นสิเป็นเขางวดเว้นงวดตั้งแต่กับเขา2งวดติด เด่น8ได้ครับพี่น้องรอง7 2ตัวมี08 07ครับผม28 27เน้น08 07และ27 28กัน17 18และ47ครับชุด3ตัว029 019ครับผม เอา เพิ่นโอ้มันเป็นบนรางเนาะแต่ว่าเพิ่นเน้น3ตัวเป็น2เก่าเพราะว่าเพิ่นบ่ได้จับนะ เอาพิจารณาเบิ่ง ส้นกันกับอาจารย์สุเมธอยู่เด้นำเชีย
08
08ครับผม
09ต้องตัดนะ
แม่น ชนกันที่08อาจารย์จิตรวีรศักดิ์ครับผม
พอบ่ว่างเด้อค่ะเพิ่นไปงานขาวดำค่ะ
ครับเพิ่นก็เลยส่งมาให้
ค่ะ
สำหรับเลขหลักสิบเพิ่นงวดนี้ ที่ผ่านมาเพิ่นให้หลักหน่วย2งวดนะครับผม งวดนี้ให้หลักสิบ0กับ7เน้นไปที่7ครับผม มี07 72 73 75และ77ครับ ในส่วนตัวเน้นจะเป็นเน้น7แล้วก็75 77 3ตัวบน875 877 872 977อย่าเผลอได้ครับพี่น้อง ร้อยออก3ตัวได้4คู่นี่
อืม
877 977ตัวเน้นครับ หน่วยล่าง8กับ9เน้น8 2ตัวล่าง08 28 98 48เน้น98ลงคลิปไป3สำนักชนกันอยู่เด้อครับพี่น้อง เพราะว่าจะเป็น08ครับพี่น้องเนาะ3สำนักเลย ครับ
08บ่เฒ่า
08แม่นพอจิตวิทยาศาสตร์คนให้ล่าง 08แล้วก็อีก2สำนักเพิ่นจะเป็นบนล่าง
อืม อืม
แล้วก็มี07อีกตัวหนึ่งอาจารย์จิตวิทยาศักดิ์ชน เซียนหนองคายนี่ครับ
เอาเปิดตัวอาจารย์บ่เฒ่า
3 สำนัก เปิดตัวอาจารย์มาใหม่ครับผมเพิ่นว่าเลขเพิ่นเข่าดีขึ้นกันครับ
ค่ะ บัดนี้ เพิ่นเป็นแฟนคลับของเฮานี่ล่ะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็อยากลงแนวทางให้ FC เพิ่นว่า เพิ่นเข้าดี
แม่น
อีกอย่างหนึ่งนำเชียร์เห็นเพิ่นเลขบ่หลาย วิ่งก็คือบน
ครับ
วิ่งก็คือล่าง ประกบคู่ก็แยกบนแยกล่าง
บอกยังไงเนาะ
ค่ะ
แยกชัดเจน
เพิ่นว่าน้อยสุดบนสิลงล่างน้อยสุดล่างสิแล่นขึ้นบน
ครับ
ค่ะเห็นว่าน้อยคู่ คันหวยไทยเป็นจั่งซี้ก็โออยู่เนาะ
แม่น
ค่ะ
ง่ายๆเบิ่งง่ายๆเนาะ
อืม
เอา เซียนตะเด้อครับผม
ค่ะ
เพิ่นชื่อเซียนตะ ครับ วิ่งบน0ครับ2ตัวบน04 05 06 07 08เน้น04 05ส่วนล่างวิ่ง2 2ตัวล่าง24 25 28 29 เน้น28และ29สรุปว่า4สำนักชนกันหมดเลยครับพี่น้อง
ป๊าดเดี๋ยวน้ำเชียร์จะสรุปให้ FC เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ เอาผู้ที่เพิ่น
อาจารย์สุเมธนี่ครับผม
ค่ะ
ชนกันกับ เซียนตะเพิ่นมาใหม่มาแต่คนละหม่องได้อครับผม ครับแล้วก็ลงคลิปพร้อมกันเนาะบ่
ค่ะ
มีผู้ใด ลงที่หน้าที่หลังกัน แต่ว่าเลขชนกัน นี่ชนกัน08ครับ08เอา อีก2สำนักก็ชนกันอีก08ก็มี อาจารย์จิตวิทยศักดิ์เสียแต่ว่าผู้หนึ่งให้ล่างผู้หนึ่งให้บน วันนี้เส้นน้องค่ายเพิ่นก็เป็นบนล่างนี่แล้ว
อืม
08นี่ครับผม08 07อยู่นี่แหละครับพี่น้อง
อืม
ครับสี่สำนัก พิจารณาเบิ้งครับผม ครับพี่น้องครับผมครับตัวเลขครับพี่น้องเนาะชนกันครับ ชนกันอยู่ครับพี่น้องสี่สำนักนี้ครับเบิ้งหรือว่าพิจารณาเด้อครับผมเพื่อเป็นโชคเป็นลาภ ถ้าเส้นใดเพิ่นมาก่อนครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวน้ำเชื่อพารวยก็จะมารวบรวม ลงให้พี่น้องจี้ทยอยลงครับผมเพราะว่ามื้ออื่นสิยากครับผมทั้งไทยทั้งลาวครับ เพราะว่าจะต้องเฮ็ดไทยก่อนครับผมเพราะว่าไทยออกก่อนครับพอลาวก็จะต้องทยอยลงแน่เป็นบางส่วนเด้อครับผม ครับ เอานี่แหละครับพี่น้องแนวทางตำลาวสี่สำนัก ชนกัน ครับ2ตัว หรือว่า2คู่เน้นๆครับผมพิจารณาเบิง ครับ ถ่ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกัน ตำลาว สองทุ่มครึ่งสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ อ่อนซ่อนต้นลำไยต้นนี้ครับผม ตอนแรกก็บ่ค่อยงามครับมาตกมาปีนี้งามครับพี่น้องเนาะ ครับเป็นแต่ได้กินหมากบ่ครับ ลำไย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาถ่ายคลิปหลังจากส่งผลงานตัวเลขให้ FC ได้เบิ่งได้วิเคราะห์แล้วน้ำเชียกับกองมาเชียขออนุญาตแฟนคลับทุกท่าน
ครับ
ขายครีมเด้อค่ะ
แม่น
สั่งเขามาได้ก็คือ
ครับแอดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
0984740683 ครับผม
ขายดีอันดับหนึ่งเด้อค่ะ 3 อย่างนี้ สบู่เซรั่มท่านา เซรั่มท่านาแล้วก็ปิดท้าย แป้งตลับค่ะขายดีอันดับหนึ่ง
ครับ
แป้งตลับนี่เบอร์2ขายดีมากค่ะท่านผู้ชม ต่อมากะเซรั่มตอนนี้เพราะว่าสบู่เพิ่นก็ว่าใส่ดี แต่ว่ามันบ่ได้หมดไวค่ะเพิ่นเอาไว้แต่ทาแตหนาเซรั่มนี่
ครับ
แล้วแต่ผู้บีบหลายเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะเซรั่มจะเป็นหัวปั๊มเด้อค่ะ หัวปั๊มคือจังครีมทาผิว
ครับ
ค่ะ หัวปั๊มครีมทาผิวกะ ใส่ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหอมค่ะ ส่วนมาก FC แม่ FC เอื้อยอ้ายนำเชียร์เพิ่นจะใส่เซรั่ม
ชุดนี้นำเนาะ
ชุดนี้
ครับ
นี่ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชม หลักร้อยเด้อค่ะชุดนี้หลักร้อยค่ะ ไม่แพงค่ะทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีกรอบได้เถอะ
0984740683 ครับผมครับจะขึ้นนำเชียร์ได้ครับพี่น้องครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์บ่แม่น
ค่ะ ค่ะ
ID Line ได้ครับผม
ค่ะถ้ารู้สึกว่าแพ้คัน หรือว่าผื่นแดงจังสีแสบปวดจังสีค่ะให้หยุดใส่เนาะ
ครับ
ถือว่าเฮาแพ้ค่ะ
แม่น
แพ้ ค่ะ ให้หยุดเด้อค่ะท่านผู้ชมแม่ FC เพิ่นก็ คือสิรู้เนาะค่ะว่า ถ้าเฮาแสบเฮาคันแล้วก็ให้หยุดเด้อค่ะ
ครับ
ครีม ค่ะ นำเชียก็ทดลองโอ้ยหลายครั้งเนาะเฒ่า
แม่นลองทุกอย่างครับมา ใช้กระจ้างครับนี่แหละครับผม
ค่ะ
ชุดนี้นะ
ใสกระจ่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้ก็ชะลอความเหี่ยวค่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าจะให้ตึงเลยเนาะค่ะเซรั่มค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับผมลองเอาไปใส่ทดลองเบื้องก้อนก็ได้ครับผมครับ
ค่ะ แต่ว่าก็ดีใจขอบคุณ FC เนาะค่ะที่เพิ่น
ครับผม
กลับคืนมา
รอบสองรอบสามเนาะครับ
รอบ3แล้วค่ะท่านผู้ชมเซรั่มทาหน้าค่ะเพิ่นว่าเพิ่นใช้ดี สบู่ก็ใช้ดีแต่ว่าเพิ่นแบบว่า มันบ่ได้หมดง่าย
แม่น
ค่ะเอาทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ